สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนเซฟเกมนะครับ จะทำท่าทางก่อนนี่ เราจะมาสอนเซฟเกมนะครับ มา อย่างแรกเนี่ย ก็คือ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันก่อนนะครับ อันนี้ผมมีเงินอยู่นะครับหนึ่งล้านกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะไปขอเงิน ไปขอเงินคนนะครับ นี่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  ข้อข้อนี้ ตรงนี้เลยนะครับ อ่า นี่ได้เงินมาเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับ คราวนี้นะ เราก็จะมา แล้วคราวนี้นะครับ เราก็จะได้เงินมาเพิ่มนะ แล้วก็เซฟเกมนี่ มันจะมีคำว่า S A V E นะครับ ตรงนี้ กดเซฟเกม นี่ครับ แล้วก็สามารถเลือกสล็อตได้นะ ก็ ผมจะเลือกเป็นสล็อตหนึ่งนะครับ นี่ก็กดไปที่สล็อตหนึ่งแล้วก็กด โอเค แบบนี้ก็เซฟแล้วนะครับ ก็มันจะไม่บางอย่างมันก็จะไม่เซฟนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ